สวัสดีครับ มาอยู่ใน Digimon Story Cyber Sleuth นะครับ ตอนที่ 2.5 นะครับ ผมให้เป็นตอนเสริมแล้วกันเพราะว่าเนื้อเรื่องของ Chapter 2 เนี่ย เนื้อเรื่องหลักเนี่ยจบไปแล้วนะฮะ แต่ว่ายังไป Chapter 3 ต่อไม่ได้ เพราะว่าเราจะต้องทำ quest ตรงนี้ก่อนนะฮะ ก็มีประมาณ3 quest เดี๋ยวเรามาลองดูกัน quest แรกเป็นของมิคามุระมิเลนะฮะ มีดิจิมอนแฮกเกอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าจะต้องทำไงกันบ้างฮะ เดี๋ยวเราไปหามิเลกันนะ มาที่นี่ครับ โอ้โหโทรศัพท์โบราณล้ำๆเนี่ยแหละฮะ วาร์ปเข้าไปเลย ก่อนอื่นครับ จากตอนที่แล้วเนี่ย ของผมเต็มนะครับ พวกตัวเนี่ยไอ้แคปซูลเนี่ย แคปซูล C เดี๋ยวต้องขายก่อน ขายสัก 40-50 อันแล้วกันนะ อันนี้เลย โอเค เดี๋ยวไปคุยกับมิเลกันนะน่าจะเป็นคนที่มาอะไรมาป่วนระบบนะครับ พวกแฮกเกอร์นิสัยไม่ดีนะเราต้องไปที่กาลูนเลเวล2นะฮะ โอเค จัดการได้เลยฮะ จริงๆในนี้เขาน่าจะมีทางเชื่อมให้เราเนาะ ไม่ต้องแบบเดินกลับไปกลับมานี่เราต้องวิ่งกลับมาที่ทีวีอีกแล้วนี่กาวลูนเลเวล2นะฮะ ป๊าบ ไหนให้จัดการอะไร ไปไม่ได้ ตอนนี้เปลี่ยนทีมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย ในชั้นนี้ดิจิมอน ไวรัสค่อนข้างเยอะครับผมเลยเปลี่ยนเอาพอตมอนมาแทนซันฟาวมอนนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าใน map นี้ต้องทำอะไรกันบ้างฮะ
ほら、かかっておいで。
แม่ ไม่ทันขาดคำ
つなげて。
คือแบบบางทีเราก็อยากเดินสบายๆไงแบบมาเจอดิจิมอนอีกแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะ ตัดภาพแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เพราะว่าผมก็
私たちの大勝利。
เข้าใจอารมณ์คนที่แบบดูแล้วก็ เฮ้ยเจอสู้อีกแล้วว่าอยากดูเนื้อเรื่องอะไรเงี้ย คือผมก็แบบเดินเดินไปผมก็เข้าใจนะ <laughs> โอเค เดินกันต่อฮะ ให้เดินถึงไหนเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นไง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แกใช่ไหมที่มาป่วนระบบ ฮะ แล้วไงต่อฮะ ยังไงต่อฮะโอ้โหท้าสู้ด้วย
やるってのか。
โอ้โหนี่ไง โอ้เราไม่กลัวฮะเราเอาวัคซีนมา2ตัว เอานี่เลยตีหมูก่อน อ้าวแค่นี้ก็ดับละโหฟาโกมอนตัวเดียวเอาอยู่นะฮะ อ่ะ quest แรกน่าจะเสร็จแล้วมั้งหรือเปล่า Leave me alone จ้า จะ report กลับไปให้มิเลฮะโอเค ตัดภาพเลยฮะผมขี้เกียจเดินกลับละ อ่ะ ส่ง quest ฮะ งานสำเร็จแล้วอ่ะแล้วไงต่อฮะ โอ้โหยังมีอีก30คนนะฮะที่เป็นแบ็คลิสต์ตอนนี้ เราจัดการไปได้คนหนึ่งเหลือ29ฮะโอ้โห ตายละ อ่ะโอเค เสร็จ quest แล้วเดี๋ยวเราไปดู quest ต่อไปกันฮะ กลับไปที่สำนักงานนักสืบก่อน ส่ง quest กันฮะที่ไวท์บอร์ด โอเคเรียบร้อย อ่ะมาดู quest ต่อไปกันทำอะไรก่อนดี อันนี้แล้วกัน quest หลัก อะไรเนี่ย มันน่าจะเป็นคนแปลกหน้าอะไรอย่างงี้ป่ะ โหเสียงเพลงเร้ามากเลยเนี่ย ชินจูกุมาตากิ เป็นตำรวจเหรอคนเนี้ย โอ้ยชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะ เอออยากรู้เหมือนกันไอเนี่ยไอ Mystery Digital Face คืออะไร อะไรเนี่ยแลนโปไอโดกาวะ ไออะโคโกโร่เอเกจิคือนี่ล้อโคนันใช่ไหม <laughs> ล้อเรื่องโคนันใช่ไหม โอเค นี่เป็น อะไรนะเป็นตำรวจเหรอเป็นนักสืบด้วย อ่ะโอเค ไปกันดีกว่าฮะ น่าจะต้องไปที่ ชินจูกุนี่ไงได้ keyword มาละ อ้าว เพลงเปลี่ยนละ ไม่สิเราต้องไปที่นี่ก่อนไปกาวลูนก่อน ตรงนี้ยังมีทำอะไรไม่ได้นะฮะ ตรงนี้ไม่มีอ๋อเฮ้ยตรงนั้นอะไรแป๊บๆอ๋อนี่ไงมาละ โอเค ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มสักเท่าไหร่นะ มาดูคนนี้ฮะได้อะไรไหม ไม่รู้อีก แสดงว่าเราต้องเดินต่อฮะ มานี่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  ยังไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่นะ โอ้นู่นไงคนไกลๆ เดี๋ยวเราเดินไปเก็บของกันดีกว่าคราวที่แล้วเราไม่ได้เก็บ อ้าวไม่มีคนให้คุยตรงนี้นะฮะ โอเคเก็บของเรียบร้อย เฮ้ยนี่ไงโอ้โหนั่งอยู่นี่ ไอ้นี่ได้ยินแค่ข่าวลือนะฮะยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่ไอ้น่าจะรู้ไอ้ตัวข้างบนเนี่ย นี่ไง Yeah, of course I know. คือแฮกเกอร์ปลอมเป็นตำรวจหรือเป็นตำรวจปลอมเป็นแฮกเกอร์วะแล้วงงๆช่างมันเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน นี่ไง police อะไรสักอย่างหนึ่ง keyword ให้ไปที่ชินจูกุนะฮะ อ้าวลุง แล้วลุงมา turn อะไรตรงนี้ทงๆคนเดียว อะไรแฮกเกอร์ที่เกลียดตำรวจเหรอ เอ๊ะ เริ่มงง เอ๊ะตาลุนตกลงมันเป็น นักสืบหรือมันเป็นตำรวจ เฮ้ย มีต่ออีกเหรอ อ้าวพอถามก็ไม่รู้ โอเค เราต้องกลับไปที่ชินจูกุนะฮะ อ๋อ ระหว่างทางเราต้องคุยต่ออีก โห น่าจะเป็นพวกเกียรติตำรวจเข้าไส้เลยเนี่ย แฮกเกอร์พวกนี้เนี่ย มาคุยกันต่อฮะ โอ้โห ระหว่างทางนี่ต้องคุยย้อนกลับมาเยอะมากเลยฮะ โอเค นี่ผมพยายามตัดภาพมาเรื่อยๆนะ เพื่อที่จะได้แบบ ไม่ต้องเสียเวลาเดินนะฮะ โอเค เราต้องจัมป์ออกนะฮะ โอเค ล็อกเอาท์ออกเลย เอาฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไร เราน่าจะต้องไปภารกิจข้างนอกเลยฮะ โอ้ มีเครื่องหมายให้คุยแล้วอ่ะ สาวคนนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยขอทำ quest นี้ก่อนนะ น่าจะยังไม่เกี่ยวกับ quest ตรงนี้สักเท่าไหร่ ไปที่ชินจูกุฮะ นี่ไง แสดงว่าตาลุงนั่นจะต้องทำภารกิจเดียวกับเราแน่เลย แต่ว่าเรายังไม่เห็นตาลุงนั่นนะฮะ เราน่าจะต้องไปที่ downtown อ่ะ เดินไป downtown กัน โอ้ ได้เหรียญด้วย นี่ไง โห นั่งอยู่ใกล้ๆตำรวจด้วยเนี่ยนะ แล้วไงอ่ะ ไปคุยกับตำรวจเหรอ นี่ไง โอ้ ค่อนข้างซีเรียสนะเนี่ย แค่เนี้ยโอ้โห ครับแล้วก็ต้องเดินกลับมาฮะ กลับมาเอ้ยนี่ไงใครวะเนี่ย เอ้ย อะไรอ่ะ อ้าวเฮ้ยหายไปแล้ว เฮ้ยมันจำเข้าไปอ่ะเราต้องตามใช่ไหม นี่ไงผู้ต้องสงสัย โหมีเวจิมอน เดี๋ยวนะซ้ายขวามีอะไรไหมไม่มีงั้นคุยเลย เกียรติตำรวจแล้วไงต่อฮะ มันน่าจะโดนแบบอะไรนะโดนซักถาม ข้อมูลแล้วมันก็โมโหหัวร้อนป่ะ <laughs> เกลียดตำรวจอะอะไรเงี้ย
ほら、かかっておいで。
โอ้โหเวจิมอนโหตีก่อนด้วย มา ใช้ท่าอะไรดี นี่เลย โอ้เข้าน้อยไป นี่ไฟเผาเลยได้ไหม นี่เลย Holy Light ไม่จืดนะ
私たちの大勝利。
โอเคชนะสบายๆฮะ อ้าว แสดงว่าที่มึนๆเมื่อกี้คือโดนควบคุมอยู่เหรอ อ้าวไม่ใช่แฮกเกอร์ ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับไอ้ เรื่องนี้เลย โอเคบอกให้กลับแล้วฮะ กลับก็กลับฮะอ้าวเอากลับออกมา เอ้ย เสียงคุ้นๆใครโอ้ตะลุง มากับตำรวจ เฮ้ยตำรวจเขาเมื่อกี้นี่ อ้าว ไอ้นี่มันไม่ใช่ตำรวจจริงนี่หว่าไอ้นี่เป็นนักสืบเหรอ เฮ้ยนี่ แต่งชุดตำรวจนี่ผิดกฎหมายเนี่ยเฮ้ยโดนจับนะ โอ้พยายามสืบเรื่องพวกนี้เลยต้องปลอมเป็นตำรวจนะฮะ แบบทำแบบนี้ไม่ดีเนี่ย โอเค กลับมาหาเคียวโกะครับ โอเค quest เสร็จแล้ว ส่ง quest กันฮะ โอ้ rank up แล้ว ได้เลื่อนยศแล้วฮะ <laughs> โอเคเหลืออีก quest หนึ่งมั้ง ไอ้ quest ริมสุดเมื่อกี้ เนี่ย quest เหลืองเนี่ย เกมมี bug บอก GM ไม่ใช่ละ เล่นเกมไม่ได้ฮะ เล่นเกมไม่ได้ต้องเรียกนักสืบมาเลยนะ โอ้โห อะไรอะบอกเรามาช้า ก็นายมัน quest รอง ถ้านายเป็น quest หลักเราก็มาแล้ว เกมมีปัญหาครับ เกมค้างเหรออะไรอย่างเงี้ย โอเค ในโทรศัพท์น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ Digital Space เดี๋ยวลองมาดูตัวต้นเหตุกันว่าจะเป็นใครนะฮะ เดี๋ยวผมขอวาร์ปเลยแล้วกันนะ นี่ไง ตัวต้นเหตุคือนี่ครับ โปโยมอน โอ้โห โปโยมอนมาเล่นเกมอยู่นี่เอง โอ้โห หยุดเล่นไม่ได้ด้วย หาสู้อีก
みんな、
มามามา
行くよ。
โอ้ยตีเราก่อนด้วย โอ้ยตีแรงเนี่ยโปโยมอน ทำเป็นเล่นไหม
どんどん
นี่เลย คอสคอมโบ เป็นไงบ้าง โอ้โห ถึกเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไหม เรียบร้อย โปโยมอน แพ้แล้ว แล้วไงต่อ จะยอมไปดีๆเลยใช่ไหม ฝากบอกว่าขอบคุณสำหรับเกมที่สุดยอดนะ โอ้โห ก็เล่นเอาเขาซะปวดหัวเลยนี่ เกมค้างหน้าจอค้าง อะไรวะ ยังบอกเราช้าอีก เดี๋ยวแก้ไขให้แล้วนะ โอ้ไอตูดหมึกเอ้ย นี่ไงเกมรันแล้ว แหม โอเคครับ quest ก็ เสร็จแล้วนะฮะ กลับไปส่งเลย โอ้ย กลับทางไหนเนี่ย นี่ครับ ไปนากาโนะครับ โอเค ปิดเคสเรียบร้อยฮะ น่าจะมีอะไรอีกนะ เพราะว่า quest มันหมดแล้วอะเดี๋ยวเราลองมาดู ตรงไหนสักที่นี่ ตรงนี้นี่ ใช่ไหม เฮ้ย เห็นแอร์ป่ะ น้ำมันหยดอะ เนี่ย เลยคนเนี้ย เสียงก็ไม่ได้ยินด้วย เฮ้ย นี่ไง น้ำแอร์หายหยดแล้ว กลับมาหาเคียวโกะก่อนว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหม ดู quest สิ นี่ไงมี quest มาใหม่ Time Capsule Snow Woman แอร์เสียนะฮะ โอ้โห โอเค เราไปดูกันดีกว่าว่า quest นี้ต้องจัดการยังไงบ้างฮะ ไม่มีใครรู้ว่าปัญหาเกิดขึ้นที่ไหนนะฮะ เนี่ยโทรเข้ามาอีกละ เราว่าน่าจะ ต้องไปถาม คนที่ เราเคยไปพบมาแล้ว อย่างเช่น เจ้าของร้านเมด ไปหาเจ้าของร้านเมดก่อน เคคาเฟ่เนี่ยแหละ เนี่ยจริงนะ ผมไม่ต้องเดินอ้อมก็ได้เนี่ยไม่รู้จะเดินอ้อมทำไมเนี่ยลิฟต์มันอยู่ตรงนั้น <laughs> ไม่เข้าใจ อ่ะนี่ไงใช่ด้วย คุยกับเจ้าของร้านสิ อ๋อเบเกอร์เสีย ใช่ไหมเรื่องระบบไฟอะไรเงี้ยป่ะ แล้วกลับไปที่ออฟฟิศอีกแล้วเหรอ เอ้ย ไปไปมามาบ่อยเนี่ย ประมาณว่าเด็กคนนั้นชื่อยูกิหรือเปล่า น่าจะมีอะไรเกี่ยวกับ น้ำแข็งหรือหิมะอะไรอย่างงี้ไหม อาจจะเป็นไปได้นะเดี๋ยวลองไปดูกัน เราต้องไปคุยกับอะไรเนี่ย อ๋อได้ยิน เสียงคนคุยกัน Snowman ช่างเหอะเรารีบไป ร้านเมดดีกว่าฮะ นี่ไง ตัวต้นเหตุนะครับ ใครโทรมาอีก เนี่ยอีกแล้วคนเดิม เนี่ยแหละน่าจะต้องเข้าไปแล้วล่ะ ไม่งั้นได้หนาวตายแน่ๆเลยฮะ หาอะไรอยู่อ่ะ หาทางเข้าเหรอ อ๋อนี่ไงเขาบอกให้เรากระโดดเข้าไปเหมือนไซเบอร์สเปซใช่ไหม โอ้เข้าไปเลย เอาละครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะต้องยังไงครับแต่ว่า firewall ตรงนี้นะฮะ firewall ตรงนี้จะยังไม่ทำลายแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองหาทางเดินอื่นนะฮะลองอ้อมไปไหม ว้าปุ๊บ แต่จริงๆอ่ะมันเข้าได้ครั้งเดียวเราก็ควรจะเรียกว่าอะไรนะ ทำลาย firewall ไหมแต่ว่าไม่เป็นไรไหนๆก็ มาแล้วผมเอาทางนี้แล้วกันนะครับ โหล้ำด้วยมีกระโดดลงด้วยโห มี Access Point ให้ติดต่อแสดงว่าเราสามารถค้างไว้ในแมปนี้ได้แล้วก็มาเก็บเลเวลได้ใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ผมจะสู้ก่อนละกันนะ แล้วเดี๋ยววันหลังค่อยมาจัดการนะฮะ โอ้ยอะไรเนี่ย ใช่ด้วย นี่ไงยูคิจริงๆด้วยยูคิดารุมอนนะ
ほら、かかっておいで。
โอ้โห จะสู้ไงดีเนี่ยมันเป็น Data ด้วย สู้ด้วยน้ำได้ไหม โอ้โหเบามากเลย อ๋อเป็นวัคซีนนี่ว่ะ ไม่เป็นไรใช้ Holy Light แหละ เฮ้ยไม่โดน โอ้โห เบาเบาเบา เฮ้ยท่านี้น่าสนน่ะตีหมู่ด้วย นี่ไงเผาเลย เฮ้ยหรือว่าเด็กคนนี้คือวันยามอน ไม่มั้ง โอเคทุกอย่างกลับมาเป็นปกติฮะ แสดงว่าเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย ในดันเจียนอะไรแบบนี้ผมจะต้อง เก็บเลเวล โอเคแล้วเดี๋ยว มาดูกันว่ามีอะไรต่อไหม อาจจะต้องเลี้ยงเด็กคนนี้ไว้นะ หรือเปล่า สุดท้ายนี้เราก็น่าจะต้องเลี้ยงเด็กคนนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเหมือนกับเขาก็น่าจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่จำเป็นอยู่นะฮะ ส่วน ในตอนนี้ครับก็เป็น quest แล้วก็เนื้อเรื่องหลังจากที่จบเนื้อเรื่องหลักๆของ Chapter 2 แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดจบตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะไป Chapter 3 ต่อได้ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับโปรเจกต์ของผมนะครับ Digimon Story Cyber Sleuth นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้ พบกันในโอกาสหน้าครับขอบคุณที่ติดตามกันถ้าชื่นชอบก็ใครยังไม่ติดตามครับกดติดตามได้นะฮะ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน Chapter ที่ 3 ครับ นี่ครับ ส่ง quest เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม